ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์ประสิทธิ์คงทรัพย์นะครับ นะครับ ก็จากโรงเรียนสิริภัจจ์การแพทย์แผนไทย นะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาสอนคัมภีร์หรือคัมภีร์โรคนิทานนะครับ นี้ถ้าท่านสนใจเรียนแพทย์แผนไทย นะครับ ด้วยระบบออนไลน์นะที่ทำให้ท่านสะดวกไม่ต้องเดินทางมาเรียนถึงโรงเรียนนะท่านก็สามารถติดต่อมาที่อาจารย์โดยตรงที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง หก สาม เก้า หก สี่ สี่ นะครับ หรืออาจจะสมัครผ่านทาง เมล Gmail ก็คือ siripatclinic at gmail dot com นะครับ หรือเข้าไปที่หรืออาจจะสมัครผ่านหน้าเว็บไซต์ของอาจารย์ก็ได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท siriphat นะฮะ thaimed online school dot com นะครับ ก็พบกันใน ในระบบต่างๆ วันนี้นะอาจารย์ก็จะมาสอนคัมภีร์ โรคนิทานนะครับ คนที่จะสอบเวชกรรมไทยนะครับ หรือนักเรียนที่กำลังเรียนอยู่ ก็สามารถใช้ วิดีโอของอาจารย์อันนี้เป็น เอ่อ เป็นวิดีโอที่ช่วยเสริมการเรียนของท่านนะครับ และเสริมความเข้าใจ ถ้าท่านมีข้อสงสัยใดท่านก็สามารถ ส่งคำถามนะครับ ผ่านมาทางเมลของอาจารย์ หรือจะโทรปรึกษาอาจารย์โดยตรงอาจารย์ก็ยินดีนะครับ เราเป็นแพทย์แผนไทยเราก็จะช่วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นวิดีโอที่ ท่านสามารถเข้ามาดูแล้วก็อาจารย์ก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเลยนะครับ เราเผยแพร่ให้กับชาวแพทย์แผนไทย เพื่อที่จะสร้างระบบการแพทย์แผนไทยที่แข็งแกร่ง และก็เป็นระบบการแพทย์ที่เป็นที่พึ่งของประชาชนในโอกาสต่อไปนะครับ ก็เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ วันนี้ นะครับท่านเรามาเริ่มเรียนกันเลย ครับคัมภีร์วันนี้อาจารย์ก็จะมาพูดถึงคัมภีร์โรคนิทานนะซึ่งเป็นคัมภีร์เก่าแก่ของ ของเอ่อของแผนแพทย์แผนโบราณของเรา นะครับในคำในคัมภีร์นี้ก็ได้ได้ได้กล่าวถึงอยู่ในคัมภีร์พระบรมอัตถธรรมนะครับ ในคัมภีร์พระบรมอัตถธรรมนี้ก็พูดถึงความมรณะสิ้นอายุหรือความตายนั่นเอง นะครับได้กล่าวถึง การสิ้นมรณะหรือสิ้นอายุ หรือกล่าวถึงธาตุใดจะขาดหย่อน นะครับจะขาดหย่อนพิการหรือขาดหายไป นะฮะซึ่ง ซึ่งตรงนี้ก็พูดถึงคำซึ่งกล่าวถึงไว้ในคัมภีร์มรณญาณสูตร นะครับก็ได้กล่าวถึงว่า ความมรณะหรือความตายนั้นแบ่งเป็นสองอย่างก็คือมรณะด้วยโบราณโรคฮะโบราณโรคนะครับ และก็การตายหรือมรณะด้วยปัจจุบันโรค นะจะเห็นว่าคัมภีร์ตรงโรคนิทานนี้จะกล่าวถึงสองอย่างการมรณะหรือการตายได้สองแบบ นะฮะจำไว้นะฮะก็คือโบราณโรคและปัจจุบันโรค ปัจจุบันโรคนะครับทีนี้เรามาดูความหมายของเขานะครับ คำว่ามรณะด้วยโบราณโรคนะครับโบราณโรค ก็หมายถึงการตายโดยปกติตายโดยลำดับขั้นขันชวนะ คำว่าลำดับขั้นชวนะก็คือธาตุทั้งสี่นั้นค่อยๆดับสูญไปนะครับทีละธาตุสองธาตุนะครับ เราเรียกการตายนี้ว่าเป็นการกำหนดสิ้นอายุปริโยนสารนั่นเอง นะเป็นการกำหนดสิ้นอายุปริโยนสาร ซึ่งก็เป็นการค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปทีละนิดค่อยๆอายุมากขึ้นนะค่อยๆเปลี่ยนแปลงธาตุแต่ละธาตุก็ค่อยๆค่อยๆพิการค่อยๆแตกดับไป นะครับนี่ก่อนที่คนเราจะตายเนี่ยแน่นอน นะธาตุดินเนี่ยก็จะ ปกติธาตุดินปฐวีธาตุเนี่ยเรามีอยู่ยี่สิบประการแน่นอนมันก็ต้องขาดไปหรือสูญเสียไปหรือหรือแตกดับไปถึงสิบเก้า ตัวสุดท้ายที่ยังอยู่ก็คือหัตถยัง นะหัวใจสวัสดีค่ะ หัตถยัง หัวใจเรานั่นเองก็จะเป็นตัวธาตุดินสุดท้ายที่ก่อนที่จะดับไปดับสูญไป นะครับส่วนอาโปธาตุซึ่งเดิมนั้นมีสิบสองแน่นอนตัวสุดท้ายที่เหลืออยู่ก็คือน้ำลาย นะครับหรือเขโลจำได้ไหม <coughs> ในคัมภีร์โรคนิทานนะก็คือน้ำลายนิทานก็น้ำลายนอนหนูเหมือนกันจำไหมนะเดี๋ยวเราจะไปเรียน ในคัมภีร์ธาตุวิภังค์ก็จะพูดในลักษณะมรณะเหมือนกันคล้ายๆกันแต่จะมีข้อแตกต่างอยู่ตรงจุดนี้ นะครับก็คือน้ำลายก็จะเป็นธาตุสุดท้ายที่ยังเหลืออยู่ ส่วนวายโยธาตุนั้นก็เดิมนั้นก็มีหกนะฮะหกกองนะครับ ก็แน่นอนก่อนที่จะ ก่อนที่จะขาดหายไปก่อนที่จะตายนั้น ก็จะขาดหายไปถึงห้าธาตุ จะเหลือธาตุสุดท้ายก็คือการลมหายใจเข้าออกหรืออัสสาสะปัสสาสะนั้นเป็นธาตุสุดท้ายที่ยังอยู่ ของธาตุลมนะครับ ส่วนเตโชธาตุนั้นเดิมมีสี่ใช่ไหมฮะ นะฮะตัวสุดท้ายที่จะเหลืออยู่ก็คือไฟอุ่นกายนั่นเอง นะครับ นี้ปกติแล้วถ้าธาตุทั้งหลายสูญสิ้นไปนะครับอาการตัดทีเดียว รักษาไม่ได้หากธาตุทั้งสี่หย่อนแต่ละสองสิ่งก็ยังรักษาได้หมายความว่า ปกติแล้วเวลาเราเจ็บป่วยนี่ก็มักจะเกิดการที่เปลี่ยนแปลงของธาตุธาตุค่อยๆดับไปทีละสิ่งสองสิ่งแต่ถ้าเรามันมันดับไปน้อยอย่างน้อยสิ่งเนี่ยมันก็เราก็ยัง ยังยังอยู่ได้ยังมีชีวิตอยู่ได้แต่ถ้ามันสูญเสียดับไปมากๆนะฮะอย่างที่เราเห็นอยู่นะครับก็ทำให้ว่ากำลังใกล้ตายแล้วนะครับ ทีนี้ คือคนเราเนี่ยตายถ้าเราสังเกตนะครับ ธาตุ คนเราจะตายสมมุติเราเหลืออย่างละธาตุเนี่ยนะครับเหลืออย่างละธาตุ ธาตุที่จะคนเราจะตายเนี่ยธาตุที่จะดับไปก่อนอันดับแรกสมมติว่าแน่นอนธาตุดินเหลือหัตถยังหัวใจธาตุน้ำเหลือนะเหลือน้ำลายธาตุลมเหลือลมหายใจเข้าออกธาตุไฟเหลือไฟอุ่นกายทีนี้ถามว่าถ้าก่อนที่เราจะตายเนี่ยอะไรมันจะดับก่อนกันในในสิ่งที่เหลือทั้งสี่อย่างนี้ ตามหลักคนเราจะตายเราจะสังเกตว่าคนที่ใกล้ตายนั้นหรือใกล้จะตายนั้นไฟอุ่นกายหรือสันตปักคีเนี่ยก็จะดับเป็นตัวแรก นะครับ ดับเป็นตัวแรกจะเห็นว่าตัวเขาก็จะเย็นถูกไหมฮะอาการตัวจะเย็นเย็นชืดๆเลยนั้นแสดงว่าไฟอุ่นกายเริ่มดับแล้ว นะถ้าตัวที่ลำดับที่สองที่จะเปลี่ยนแปลงต่อมาหรือจะดับขาดหายไปก็คือน้ำลายนะอาจจะมีเรื่องของเสมหะ เรื่องของ น้ำที่อยู่ในลำคอคนไข้อาจจะมี คอแห้ง หรืออาจจะมีเสมหะจุกคอนะครับไอคลอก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 นะฮะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่คนใกล้ตาย นะครับส่วนธาตุที่สามที่รองลงมาที่จะดับไปนะครับก่อนใกล้ตายก็คือลมหายใจเข้าออกนั้นเข้าออกนั่นเองหรืออัสสาสะปัสสาสะ แน่นอนขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยเราจะหายใจเข้าออกลึกนะฮะแต่ถ้าคน ใกล้ตายเนี่ยลมหายใจเขาจะสั้นเข้าสั้นเข้าสั้นเข้า จนสุดท้ายก็คือไม่เข้าไม่ออกนั่นเอง นะก็ดับเป็น เป็นธาตุที่สาม สุดท้ายก็คือหัวใจนะถ้าหัวใจก็คือธาตุที่สี่ที่จะเป็นตัวดับไปถ้าหัวใจหยุดเต้นเมื่อไหร่ก็ถือว่าเป็นก็คือว่าตาย นะฮะคนเราหมดชีวิตหรือสิ้นมรณะนั่นเอง นะครับก็จะเรียงลำดับจากไฟอุ่นกายน้ำลาย ลมหายใจเข้าออกแล้วก็ไปสุดท้ายที่หัตถยัง นะฮะอันนี้เป็นการตายตามแนวของ แพทย์แผนไทยเราหรือเราเรียกมรณะด้วยโบราณโรคนะฮะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปหรือเกิดจากความชราใบไม้สมมุติใบไม้บางทีพอมันแก่แก่ไปผลสุดท้ายมันก็ร่วงลงมาเอง คนเราก็เช่นกันถึงจุดหนึ่งก็ต้อง ตายกันไปแต่การตายของเราก็มีการเปลี่ยนแปลงของธาตุตามที่อาจารย์กำหนดบอกไว้นะเราเรียกว่าการตายแบบนี้ด้วยโบราณโรคนะในคัมภีร์โรคนิทาน ส่วนการตายแบบที่สองเราเรียกว่ามรณะด้วยปัจจุบันโรค ก็คือ อันนี้ปัจจุบันก็คือมันมันเกิด ขึ้นโดยกระทันหันเกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้ตั้งตัวเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแต่ถ้าโบราณเนี่ยค่อยเป็นค่อยไป งั้นการตายแบบนี้ก็ได้แก่ เกิดจากโอปกะมิกพาธนะคำว่าโอปกะมิกพาธก็คือถูกทุบถองโบยตีถูกอาญาถูกประหารนะฮะ ทำให้บอบช้ำนะถูกแทงถูกฆ่านะครับเป็นอุบัติเหตุหรือฆาตกรรมหรือแม้แต่ว่า เกิดจาก โรคบางชนิดที่เกิดอย่างรวดเร็วรุนแรงจนเสียชีวิตก็คือสังเกตว่าต้องเร็วปัจจุบันก็คือต้องเร็วนั่นเองอันนี้ก็เป็นการตายอีกแบบหนึ่ง นะสรุปแล้วการตายด้วย ตามคัมภีร์โรคนิทานนั้นก็มีการตายแบบโบราณโรคและปัจจุบันโรคนะครับ ทีนี้ในคัมภีร์นี้ก็กล่าวถึงธาตุทั้งสี่พิการตามฤดูด้วย นะฮะก็กล่าวถึงลงลึกมากขึ้น นะธาตุทั้งสี่พิการตามฤดู นะเราก็มาดูธาตุเตโชธาตุพิการเนี่ย นะ เตโชธาตุพิการนะพิกัดที่มักจะพิการของเตโชธาตุก็คือสันตัปปักคีที่เราเรียกว่าไฟอุ่นกาย หรืออุณหภูมิในร่างกายที่เราอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด องศานั่นเอง นี้ถ้ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะหรือพิการผิดปกติไปเนี่ยก็มักจะเกิดขึ้นในเดือน ห้า หก และ เจ็ด นะครับซึ่งเป็นเดือนที่สันตัปปักคีเนี่ยจะเกิดความพิการหรือผิดปกติได้ นะฮะ ข้อนี้ก็ออกข้อสอบทั้งภาคทฤษฎีปฏิบัติเมื่อปีที่ผ่านมาก็ออกภาคทฤษฎีภาคปฏิบัติเลยนะครับ นะครับโดยให้อาการคนไข้มานะอาการที่ว่าสันตัปปักคีพิการนะครับในเดือน ห้า หก เจ็ด เนี่ย นะฮะหรือจะมีอาการอย่างไรนะมาดูสังเกตอาการตรงนี้ ก็คือมีอาการเย็นในอกรู้สึกเย็นในอก จุกเสียด ขัดอกการขัดอกก็คือมันขัดแน่นรู้สึกหายใจไม่สะดวก นะฮะมีการรู้สึกเย็นในอก อาหารพันแหลกหมายความว่ากินอะไรไปแป๊บเดียวก็ย่อยหมดแล้วมันแหลกเร็วมาก ไฟธาตุอาจจะสูงถูกไหมฮะ แล้วก็เมื่อมาอาหารพันแหลกก็อยากอาหารบ่อย ก็เกิดความอยากอาหารบ่อยนั่นคือเตโชธาตุกำลังกำเริบ นะครับเป็นหรือเราเรียกว่าขบวนการเผาผลาญอาหารเราเร็วมาก นะอาการในนี้ก็อาจจะเกิดถ้าเราเปรียบเทียบโรคแผนปัจจุบัน นะครับบางทีเราก็อาจจะคล้ายๆกับโรค <coughs> โรคของ ต่อมไทรอยด์เป็นพิษนะพวกนี้ก็จะมีลักษณะอาการลักษณะคล้ายๆอย่างนี้แต่ก็ยังเปรียบเทียบไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ทีนี้เราสังเกตอาการตรงนี้ ทีนี้สิ่งที่เกิดเมื่อสันตปักคีพิการเนี่ยแน่นอน <coughs> หรือธาตุไฟพิการ ก็จะเกิดทำให้เกิดผลของธาตุไฟพิการก็คือทำให้เกิดลมหกจำพวกตามมา ลมถ้าโบราณก็เรียกลม แต่ปัจจุบันก็คือโรคนั่นเองโรคที่เกิดตามมาหกอย่าง นะในที่นี้ซึ่งมีสมุฏฐานเกิดจากลม แต่ลมทั้งหกนี้ต้องเกิดจากไฟธาตุสัมตัปปักคีนี้พิการซะก่อน นะลมหกอย่างนี้ก็ได้แก่ ลมอุตรันตะนะอุตรันตะเป็นลมอะไรเป็นลมที่พัดตั้งแต่สะดือถึงลำคอ นะฮะสะดือถึงลำคอ ลมที่สองก็คือลมปัตตรันตะ นะครับก็พัดขัดตั้งแต่อกถึงลำคอก็ขยับขึ้นมาหน่อย นะฮะรู้สึกว่าหายใจไม่สะดวกมาถึงแน่นอยู่ลำคอเลยอันนี้เรียกว่าปัตตรันตะ ลมตัวที่สามก็คืออัศวาตะ ลมที่ทำให้รู้สึกว่าเรามีการขัดจมูกหายใจไม่สะดวกนะมีการขัดคัดจมูกหรือขัดการหายใจไม่สะดวกนั่นเอง นะลมตัวที่สี่คือลมปรามาส เวลาเราหายใจก็รู้สึกแน่นขัดอกข้างใน นะขัดในอกหายใจแล้วขัดอก นะลมตัวที่ห้าก็คือลมอนุวาตะ นะรู้สึกว่า เป็นลมที่ขาดหายใจขาดไปก็คือบางครั้งเนี่ยหายใจแล้วมันหยุด มันหยุดหายใจเป็นช่วงๆนั่นเองหรือขาดหายไปเป็นช่วงๆลมตัวที่หกก็คือลมมหาสดม ก็คือมีอาการจับแน่นิ่งไปเลยเป็นลมสลบไปเลย เพราะฉะนั้น ถ้าเกิด สันตปคีพิการ นะก็จะมีผลทำให้เกิดอาการลมทั้งหกจำพวกนี้ตามมาได้ อันนี้สิ่งที่ทฤษฎีโบราณเราได้กล่าวเอาไว้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะจำไปสอบก็คือต้องจำความหมายของ ลมอุตตรันตะปัตตรันตะอัศวาตะ ปรามาสอนุวาตะและมหาสดม นะฮะอันนี้ก็อาจารย์ก็จะพูดไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเรียนคัมภีร์ ธาตุพิพังก็จะคล้ายๆกันแต่จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยแล้วเราก็จะมาเปรียบเทียบกันให้เห็นชัดเจนอีกที นะฮะโอเคครับตามกันต่อไปนะครับ ทีนี้ก็พูดถึงวายโยธาตุพิการวายโยพิการเนี่ยก็จะมักจะเกิดจะจะอยู่ในเดือนที่เดือนแปด เก้า สิบนั่นเอง นะเป็นฤดูที่สองของ ในฤดูที่สองของฤดูสี่ เวลาที่วายโยธาตุพิการเนี่ยก็จะมีอาการผอมเหลือง นะครั่นตัว ปวดเมื่อยทุกข้อทุกลำ นะฮะปวดแต่ปวดไปตามกล้ามเนื้อตามตัวต่างๆนะฮะให้แดกขึ้นแดกลงบางคนสงสัยว่าแดกขึ้นแดกลงคืออะไรก็คือมีอาการบางทีเดี๋ยวแน่นไปข้างบนเดี๋ยวแน่นลงข้างล่าง นะฮะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาโบราณใช้คำว่าแดกขึ้นแดกลง อาจจะมีการลั่นโครกนะมีท้องร้อง นะมีการหาวเรอ วิงเวียนหน้าตานะฮะพวกนี้ก็จะเป็นวิงเวียนหน้าตาก็จะเป็น ลมกองละเอียดนะครับหูหนัก ร้อนในอก รันทดรันทวยกายรู้สึกไม่สบายเลยหายใจสั่น นะเหม็นปาก หวานปาก โลหิตออกทางปากและจมูกและหูกินอาหารไม่รู้รส กลุ่มอาการหนึ่งนี้ถ้าเราสังเกตบางทีเราไปสอบอาจจะถามให้อาการมาแล้วถามว่าเป็นอาการของธาตุใดพิการ ก็ให้สังเกตว่าการปวดเมื่อยครั่นตัวหรือลม ลมครั่นโครกพวกนี้เป็นกองลมนะเป็นลมกองหยาบวิงเวียนหน้าตาหูหนักอะไรพวกนี้ นะใจสั่นเป็นลมกองละเอียดถ้าจะเห็นแล้วโดยรวมก็เป็นอาการของลมนั่นเอง นะฮะเราก็ สรุปว่าเป็นอาการของลมธาตุพิการนะฮะสังเกตตรงนี้ได้บางทีเราไม่จำเป็นต้องจำเนื้อหาทั้งหมดเพราะว่าการสอบเนี่ยมันเนื้อหาเยอะมากเราอาจจะต้องมีหลักในการจำเล็กน้อยนะถ้าดูอาการทั่วไปเนี่ยมันมันเป็นอาการของลมเลย นะครับก็สรุปว่าเป็นวายโยธาตุพิการนะโจทย์อาจจะให้ให้อาการมาทั้งหมดแล้วถามว่าเป็นอาการของธาตุอะไรพิการ นะเราก็ต้องแยกได้นะครับ ทีนี้ธาตุน้ำธาตุน้ำก็พิการนะฮะในเดือน มักเดือนสิบเอ็ด สิบสอง หนึ่งสาเหตุที่ทำให้ธาตุน้ำพิการก็มักจะเกิดจากการกิน อ่าอันกินผักอาหารทั้งปวงแล้วกินอาหารผิดสำแดงนั่นเอง นะเวลาธาตุน้ำพิการต้องมีสาเหตุ <coughs> มักจะเกิดเวลาไปกินอาหารผิดสำแดง นะไม่ถูกกับธาตุไม่ถูกกับโรคของเรา หรืออาหารหยาบอาหารดิบอาหารไม่สุกนะครับพวกนี้ก็มีผลทำให้เกิดธาตุน้ำพิการตามมาได้ ในธาตุน้ำเราก็รู้อยู่แล้วเรามีถึงสิบสองประการ นะตัวแรกที่พิการคือดีปิตตะ นะปิตตะปิตตะเออหรือปิตตังปิตตังพิการ นะครับ ก็มักจะครึ่งโกรธมักสะดุ้งใจนะมีอาการสะดุ้งโกรธง่าย นะฮะก็ถือว่าเป็นอาการของดีนั่นเอง นะ จริงๆแล้วในดีนี้ก็อย่างแบ่งเป็นพัทธปิตตะอพัทธปิตตะนะครับถ้าเราเชื่อมโยงกับเวชศึกษานั้นคือคำก็จะใกล้เคียงกันคือคัมภีร์โรคนิทานเนี่ยเป็นคัมภีร์ที่เก่าแก่มากนะเป็นคัมภีร์ที่เก่าแก่กว่าเวชศึกษาเวชศึกษาเนี่ยเป็นคัมภีร์ที่ ถูกสังคายนามาในสมัยรัชกาลที่ห้า นะครับโดยพระยาพิษณุประสาทเวชก็เลยทำให้ความหมายหรืออะไรต่างๆเราก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับเราทำให้เรารู้สึกว่าเราเราเข้าใจ แต่โบราณเนี่ยนะในลึกๆแล้วเขาก็จะพูดไว้สั้นๆนะครับ ส่วนเสมหะพิการก็จะมีอาการกินอาหารไม่รู้รสนะฮะ เวลาที่เสมหะพิการก็มีผลทำให้กินอาหารไม่รู้รสได้ น้องบุพโพ นะฮะบุพโพก็จะหืดไอ นะฮะก็จะเป็นพอมองดูแล้วมันก็จะโรคเกี่ยวกับในลำคอ นะ มีหืดหลอดหลอดลมตีบนะไอมีการไอแค่นี้ ซึ่งมันก็ข้อมูลค่อนข้างน้อยไปทำให้เรามาเทียบแผนปัจจุบันลำบากมากเพราะว่าถ้าเรามามองอาการหืดไอในแผนปัจจุบันนั้นเยอะแยะไปหมดเลย มีสาเหตุหลายอย่างแต่โบราณก็พูดได้สั้นๆอย่างนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเอาไปใช้คือจำไปแต่เรายังไม่สามารถจะฟันธงได้นะครับเพราะฉะนั้นบางครั้ง การที่เราจะเทียบกับโรคแผนปัจจุบันนะครับเนื่องจากข้อมูลของแผนไทยเราค่อนข้างสั้นแล้วไม่ได้พูดถึงระยะการดำเนินโรคต่างๆขึ้นมาก็ทำให้รู้สึกว่ามันน่าเบื่อแล้วจำยาก งั้น เราก็ต้องซีเรียสมากนะฮะจำจำสั้นๆไป ส่วนโลหิตพิการนะก็คล้ายๆกับเวชศึกษาหรือกิจสี่ประการที่เราพูดไปแล้ว โลหิตนะฮะก็ถ้ามันร้อนจัดๆก็ทำให้คลั่งหรือเป็นบ้าได้ นะครับหรือเพ้อพกนะฮะไข้สูง ตัวร้อนตัวร้อนก็เพ้อพกก็พูดไปเรื่อย นะอันนี้ก็คล้ายๆกับคนเป็นไข้อันนี้เราเทียบนะฮะ เหงื่อพิการมักเสื่องซึมนี่สินะฮะโบราณบอกเสื่องซึมแต่จริงๆคำว่าเสื่องซึมของเราเนี่ยมีเยอะแยะเลยสาเหตุ นะอาจจะหงุดหงิดจิตใจเป็นไข้ก็เสื่องซึมได้ แต่โบราณพูดว่าเหงื่อหรือเสโท ให้เสื่องซึมนะครับก็ค่อนข้างมองดูแล้วมันไม่น่าจะมีเหตุมีผลต่อกันและกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเราจำไปใช้ตามไปตอบตามไปสอบนะค่อนค่อนข้างรู้สึกว่าเยอะด้วย มันข้นนะฮะเมโท นะอันนี้ก็มักตัวสากตัวชาสากไปหรือรู้ไม่ค่อยรู้สึก นะถ้าแผนปัจจุบันก็เป็นระบบปลายประสาทหรือเบาหวานหรืออะไรซึ่งมีสาเหตุได้เยอะแยะ แต่โบราณมองว่าเป็นมันข้นพิการซึ่งก็ให้ข้อมูลอยู่นิดเดียว บอกว่าตัวสากชาไปแค่เนี้ยบอกมันข้นแล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยต้องพวกเราต้องใช้วิจารณญาณในการนำไปใช้ คือความลับของคัมภีร์โบราณยังมีแฝงอยู่เราอาจจะยังไม่ค้นพบเขาว่าสิ่งที่พูดนั้นจะต้องมีอะไรเป็นองค์ประกอบอีกนะครับ น้ำตาพิการหรืออัดสุ นะครับแน่นอนเจ็บตาก็ตรงไปตรงมานะมีปวดศีรษะด้วยก็อาจจะเป็นตัวแทรกที่อาการปวดศีรษะมันอาจจะมาได้จากอื่นแต่ถ้าเราเห็นเจ็บตาปุ๊บก็อัดสุแน่นอน ส่วนมันเหลววสานะฮะวสาพิการรู้สึกให้บวมมือบวมเท้าเป็นน้ำเหลืองตกมักผอมแห้ง นะปกติมันเหลวของเราพิการในเวชศึกษาก็พูดถึง นะฮะเป็นอ่า ก็พูดถึงมีอาการ ตัวเหลืองใช่ไหมฮะตัวเหลืองตาเหลือง นะอันนี้ก็น้ำเหลืองตกแล้วก็ผอมแห้ง ส่วนน้ำลายพิการนะครับ ก็มักเป็นไข้มักคอแห้งฟันแห้งอืมมักคอแห้ง นะฮะแต่ถ้าเป็นเวชศึกษาถ้าเราเทียบดูก็มีการเจ็บคอ มีอาการให้เจ็บคอนะครับ อันนี้คอแห้งฟันแห้งอืมก็เปลี่ยนแปลงไป ส่วนน้ำมูกมุดน้ำมูกหรือสิงคานิกาก็มักมีอาการปวดศีรษะ ซึ่งก็ค่อนข้าง สั้นมากนะครับทำให้เรารู้สึกว่ามัน เอ่อมันเหมือนไม่มีเหตุผลต่อกันแต่ก็คงต้องจำไปใช้ส่วนไขข้ออันนี้ก็ตรงไปตรงมาว่าเมื่อยตามข้อตามกระดูกนะเมื่อยไปในข้อในกระดูก มูดหรือมุดตังก็แน่นอนเกี่ยวกับปัสสาวะต้องปัสสาวะผิดปกติสีแดงปัสสาวะขัดปัสสาวะเป็นเลือดหรือปวดเจ็บปวดเนืองๆ นะโบราณเราก็มองว่าถ้ามีอาการปัสสาวะผิดปกติก็มองถึงเรียกว่ามุดตังหรือธาตุน้ำตัวนี้พิการนั่นเอง นะครับ อันอันนี้ก็ จะเห็นว่าธาตุน้ำสิบสองอย่างก็เพราะฉะนั้นเราก็ต้องค่อยๆดูนะครับถ้าโจทย์ถาม นะก็ต้องเชื่อมโยงได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราต่อกันใน